ตอนปิดภาคฤดูร้อนตอนที่เก้า เมื่อทุกคนวิ่งตะเกียกตะกายขวนขวายกันลงมาดูพ่อสิทธิ์แล้ว โล่งใจความโลภความโล่ง ตรงนั้นเหมือนมันหมดไป ดีใจพ่อสิทธิ์ไม่เป็นอะไร แต่บาดแผลตรงแขนขวานี้มันลึกชะกันนะ เป็นแผลที่ชะกัน ก็ทุกคนก็ได้เดินไปดูเอก ซึ่งนอนสลบอยู่ ไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรเลย ก็เลยไปช่วยกันพยุงปฐมพยาบาลเอกจนฟื้น แล้วช่วยกันพ่อก็เลยบอกพ่อเขาจะมียาสมุนไพรของเขาเนาะในป่า พานอยู่แล้วด้วย ก็เอายาตรงนั้นมาโปะ แล้วก็ช่วยเผา ร่างเสือสมิงสาวตนนี้ ไป ช่วยกันเรียบร้อย พอพ่อก็เลยถามว่า กลับกันเถอะลูก มันไม่สนุกแล้วเนาะอะไรอย่างนี้ ก็เลยทุกคนก็เก็บสัมภาระ เดินออกจากป่าตรงนั้น ข้าวหิวกันไหม ไม่หิว อยากกลับบ้านอย่างเดียว หนูอยากกลับบ้านอย่างเดียว เอก บอย สิทธิ์และตัวข้าพเจ้า มีประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิต ในการด้วยท่องป่าตอนที่ปิดภาคดูร้อน แต่ถามว่าซึมซับกับในสิ่งป่านั้นถ้าไม่เจอสมิงสาวก็ยังจะอยู่ กำหนดที่จะไปอยู่นั้นก็คือหนึ่งคืน ยังไม่ทันได้ข้ามคืนเลย ต้อง กลับเดินทางกลับ ในขณะที่เดินทางกลับนั้น เอกซึ่งที่ได้อาการบาดเจ็บในการที่ตกลงมาแล้วก็สลบลงไป ความรู้สึกของเอกนั้นมันเหมือนจิตนั้นเอกยัง ยังปฏิปต่อไม่ได้ รู้แต่ว่าเห็นผู้หญิงแล้วอยู่ๆก็เป็นเสือ นะ นั่นแหละคือแค่ตรงนั้น สงสาร ที่เอก เหมือนกับคือหล่นไปอะเนาะ ตกลงไปก็คือหัวได้กระแทก ก็คือบางครั้งก็ต้อง อ่า รักษานานอยู่เนาะสำหรับเอก นี่แหละค่ะ เป็น เอ่อ เรื่องเล่าของเพื่อนของเพื่อนของเพื่อน เป็นเรื่องเล่า เรื่องเล่าอันนี้มันเป็นมาจากสมมุติฐาน ที่ข้าพเจ้าธนพรเรื่องเล่า ได้นำมาถ่ายทอดบ้าง สอดแทรกในสิ่งที่จริงบ้าง ไม่จริงบ้าง ก็ขอให้เพื่อนพี่น้องทุกทุกท่านที่ได้เข้ามาชมคลิป ทั้งหมดเก้าตอนนี้ เป็นเรื่องเพลิดเพลิน เป็นนิยาย ในการสอนในการให้สนุกสนาน ในเรื่องประสบการณ์บางส่วน แล้วก็เป็นเรื่องสมมุติขึ้นมาด้วยบางส่วน เพื่อความบันเทิง เพื่อเอ่อ คือธนพรเรื่องเล่าเนี่ยค่ะ ในเหมือนที่ แอคแท็ก ว่าเรื่องเล่า ธนพรเรื่องเล่านะคะ ยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างหลายตอน อันนี้จะเป็นของ ของธนพรนะคะ เอาละค่ะ เมื่อเพลานี้จบแล้วทุกคนก็ได้เดินทางกลับถึงบ้านแล้วอย่างปลอดภัย นะคะ ตอนปิดภาคฤดูร้อน ได้จบเพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามกดไลค์ กับข้าพเจ้าธนพรเรื่องเล่า มาจนถึงถึงตอนที่เก้าจบแล้ว สวัสดี โชคดีมีชัยกันทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ